เจ้าหมาน้อยโดนยิงจนแน่นิ่งไปต่อหน้าต่อตาจอมมารบู ไอ้สองโจรสงสัยว่าทำไมฮีโร่อย่างมิสเตอร์ซาตานถึงไปอยู่ข้างบู แต่ช่างมันเถอะ มันหยิบบาซูก้าขึ้นมา ยิงไปที่จอมมารบูหลายครั้งจนบ้านของจอมมารบูพัง แต่เมื่อฝุ่นจางลง จอมมารบูยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ท่าทางโกรธแบบสุดขีด ไอ้น้ำที่หัวระเหยออกมา จอมมารบูเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ สองโจรพยายามโจมตีซ้ำ แต่ก็ได้มิสเตอร์ซาตานมาสอยสองคนนั้นจนร่วงสกอน ยกโทษให้ไม่ได้ จอมมารบูก็สงบลง ซาตานเดินไปอุ้มหมาน้อย ดีใจ บอกบูว่ามันยังไม่ตาย บูก็รีบมาทันที ถ้ายังไม่ตายบูรักษาได้ แล้วหมาน้อยก็หายดี ซาตานกับบูก็จับมือกัน กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ สิ่งนี้พิกโกโลกับเดนเด้ก็เฝ้ามองอยู่ว่าแต่เดนเด้ตัวเล็กลงนะครับ ซาตานเล่นกับหมาน้อย บูก็ซ่อมบ้านเสร็จ บ้านกลับมาอยู่ในสภาพเดิม บูได้สร้างห้องให้ซาตานเพิ่มด้วยนะ ซาตานซาบซึ้ง อันนี้บ้านของน้องหมามันดีใจมาก บูกับน้องหมากำลังรออาหารที่ซาตานทำ แล้วซาตานก็เอาอาหารมาเสิร์ฟ มีของบูกับของน้องหมา บูก็บอกให้ซาตานมากินด้วยกันสิ จอมมารบูอาบน้ำกับน้องหมา ซาตานจะเข้ามาถูหลังให้ บูก็บอกให้เข้ามาอาบด้วยกันสิ ซาตานก็เดินเข้ามาเหยียบสบู่ลื่นลงไปในอ่าง บูก็จับหัวซาตานกดลงกับน้ำ สนุกดีนะ ซาตานเกือบม่องเท่ง เมื่ออาบน้ำเสร็จซาตานก็เข้ามาในห้องที่บูสร้างไว้ให้ หยิบรูปถ่ายที่ให้บูนอนราบออกมาดู สำนึกผิดกับตัวเองที่เอาความใส่ซื่อของบูทำเรื่องเหมือนเด็กไปซะได้ ซาตานก็ฉีกรูปทิ้งไป จอมมารบูก็ร้องหิวข้าว ว่าแต่ทำไมช้อนเปลี่ยนเป็นส้อมไปได้เลยเนี่ย ซาตานก็ไปทำอาหารให้ แต่ว่าไอ้โจรชั่วมันยังไม่ตาย มันเอาปืนจ่อซาตานไว้ กล่าวหาว่าซาตานเป็นคนทรยศ ทำตัวเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม แล้วมาเป็นคนรับใช้ของจอมมารบู ซาตานพุ่งมาโจมตี แต่ลูกปืนเร็วกว่าหมัดของซาตานทำให้เขาโดนยิง นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น แล้วโจรก็หนีไป บูได้ยินเสียงปืนจึงวิ่งมาดู โกรธจนตัวสั่น ไอ้น้ำก็พุ่งออกมาอีกครั้ง บูทำการรักษาซาตานที่ยังไม่ตายจนหายดี บูที่ท่าทางไม่ดีก็สั่งให้ซาตานหนีไปให้ไกล เอาน้องหมาไปด้วย รีบไปเร็วๆ บูก็กลิ้งออกมานอกบ้าน ไอ้น้ำที่พวยพุ่งออกมาก็กลายเป็นควัน รวมตัวกันอยู่บนฟ้า มันได้รวมตัวกันจนกลายเป็นจอมมารบูอีกคน มันมองโจรคนนั้นที่พยายามจะปีนหน้าผาหนี จอมมารบูก็พุ่งมาเผชิญหน้ากับโจรคนนั้น โจรยิงปืนออกไป แต่บูก็ไม่เป็นอะไรเลย เขาจัดการระเบิดโจรชั่วออกไปด้วยพลังงานอันมหาศาลจนภูเขาทั้งลูกหายไป แล้วมันก็วิ่งมาจ้องหน้ากับจอมมารบูอีกตัว บูทั้งสองจ้องหน้ากัน แล้วตอนนี้ก็จบลง